อ่าเดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ เล่นแผ่นเล่นแผ่นคาราโอเกะนะครับ เล่นแผ่นคาราโอเกะผมไม่มีคาราโอเกะเพลงไทยนะครับ มีเป็นเพลงญี่ปุ่นเลยอ่ะใส่เข้าไปเลยนะครับ มาลองดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้คุณลูกค้าดูนะครับ เล่นคาราโอเกะนะครับอ่า play มาแล้วครับนู่นแหละครับ นี่ครับ play มาแล้วนะครับ สายสัญญาณผมไม่ดีนะครับ มันก็จะดังแบบนี้นะครับ สาย เอ วี ธรรมดานะครับ เหลืองแดงขาวแบบธรรมดาธรรมดา นี่ครับมาแล้วนะครับ วิธีการเล่นคาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ วิธีการ อ่าเปิดให้มันเป็นโหมดคาราโอเกะเพื่อที่จะตัดเสียงร้องนะครับ นี่ครับ แบบนี้มันไม่มีเสียงคนร้องให้เรากดปุ่มนี้ก่อนนะครับ กดปุ่ม ดี เอ นะครับ ปึ๊บนี่ครับ เนี่ยเพลงมาแล้ว กดปุ่ม ดี เอ ก่อนเลยนะครับ อันดับแรก ทีนี้ตัดเสียงร้องให้เรากดปุ่ม Audio Select ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ข้างๆกันเนี่ยนะครับ อันนี้ตัดเสียงร้องครับ นี่ก็ตัดเสียงร้องเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัดเสียงร้องนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้งานได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ